คลิปสัตว์ประหลาดปะทะบ้านในวันนี้กบหลามจะมาเจอกับไททันสุดเก่งนั่นก็คือไททันปลาเอ้ยไททันเกาะ
มาดูกันสิว่าไททันเกาะตัวนี้จะโหดแค่ไหน และเราจะสามารถเอาชีวิตรอดภายในบ้านได้หรือไม่ ไปดูกันเล
ไปดูกันเล ย
ย
พวกเรากับ
หลาม
มาอยู่ในเกม Gmod กับคลิปสัตว์ประหลาดปะทะบ้านนะครับผมเฮ
เย้
้และในวันนี้นะครับเราจะมาเจอกับไททันเกาะสุดเก่งทุกคนครับนั่นก็คือไททันเปราะเฮ้ย
ไททันเกาะเว้ย
เอาเห็นมันปออ่ะเออ
<laughs>
ถ้าทุกคนดูในอนิเมะนะครับผมจะเห็นว่าตัวเนี้มันชนนู่นนี่นั่นได้อย่างสบายเลยใช่ไหม
เออ
มาดูกันซิว่าคลิปนี้บ้านเราจะพังทลายหรือเปล่านะครับผม
นายคิดว่าเรามีโอกาสรอดชีวิตไหมวะ
ดูดูแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะเพราะตัวนี้มันวิ่งชนนะเราน่าจะปลิวไปกับบ้านเลยอ่ะเออ
เอ้ยให้ความหวังฉันหน่อยสิ
เออความหวังก็คือ เราต้องรอด อืม
<laughs>
น้ำเสียงดูไม่มีหวังเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยเราเจอสัตว์ประหลาดมาเป็นร้อยตัวแล้วนะปกติเราก็ไม่ค่อยรอดอยู่แล้วเออ
โอ้โห สมควรชินได้แล้วใช่ไหมเจ้ากบ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูลักษณะตัวนี้ดีกว่าทุกคนครับว่าเป็นยังไงนะฮะหน้าตาทุกคนน่าจะรู้จักดีแล้วก็คือไททันก่อนอะไรทุกคนครับแต่เราจะลองมาดูในเวอร์ชันเกมนี้นะว่ามันจะทำมาดีหรือเปล่าไปดูกันเลยและนี่ก็คือไททันก่อนสุดเท่นะทุกคนครับดูสิโอ้โห
โอ้โห
หลายเน่ลักษณะตัวนี้บอกเลยนะทุกคนครับว่าทำมาเท่มากเลยนะครับผมเหมือนในอนิเมะเลยนะครับเนี่ยโอ้กล้ามนี่เป็นมัดๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหดูซิกแพคนี่สิเจ้ากบ
เออโอ้โห ก็คือมีเกาะแล้วก็มีเนื้อแดงๆแทรกมานะครับผม
ฉันว่าควรเรียกว่าไททันกล้ามนะเนี่ย
ก่อแหละเท่แล้ว
<laughs>
ฉลามลองไปสิงตัวนี้แล้วลองวิ่งแล้วก็เดินดูซิอยากดูท่าทางมันจริงๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง
โอเคเจ้ากบเดี๋ยวฉันขอกัดนิ้วแป๊บหนึ่งนะเว้ย
ได้เลย
เอแฟฟีโจฟีโฟเอฟาฟีโอฟีโฟ
เอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ฉลามเป็นไททันแล้วทุกคนครับไหนลองเดินซิเดินก่อนอย่าเพิ่งวิ่งนะลองเดินดู
โอเคเจ้ากบเออ
โอ้โหมาดแมนมากทุกคนครับนี่หล่อเท่เหมือนเจอสาวแล้วต้องเดินผ่านนะนี่ต้องเดินเท่หน่อยไหนลองวิ่งซิขอดูท่าวิ่งหน่อย
เฮ้ยยา
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทำไมการวิ่งมันดูเหมือนคนขาเป๋แล้วปะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเหมือนขาซ้ายใช้การไม่ได้เลยอ่ะเจ้ากบ
เฮ้ย
เอ้ย
มีเสียงร้องคำรามเมื่อกี้นายกดปุ่มอะไร
จะกดคลิกขวาเว้ย
นายลองกดคลิกซ้ายต่อยซิท่าต่อยเป็นไงวะ
เออ
โอ้
<laughs>
ต่อยทีก็คำรามทีนะครับนายลองหาท่ากดอันอื่นนี่กดตัวอื่นบ้างดูนี่มีอะไรบ้าง
ให้ กดตัว อาร์
เฮ้ย
อ้าว
คำรามเหรอ อ่า
แค่นี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ลองกดตัวอื่นซิตัว C ตัวอะไรพวกเนี้ยกดดูโอ้ยโอ้โหต่อย
เนี่ยอันนี้ต่อย
เตะนะครับ
อันนี้เตะเอ่อ กดตัว C อ้าว C ไม่มี กดตัว F F ไม่มี
เอ้ย
ฮะ เฮ้ย
ควันอะไรวะ <laughs> ดูบุหรี่เลย
<laughs>
<laughs> เอ้ยควันเมื่อกี้มันเหมือนตอนวิ่งหรือเปล่าเวลามันวิ่งมันจะมีควันออกมา
โอ้ ลมปราณสินะเจ้ากบ
เออประมาณนั้นแหละไหนลองวิ่งดิลองวิ่งแล้วกดควันดิมันจะวิ่งเร็วขึ้นเปล่า
เออ
กดควันเฮ้ยมันเร็วขึ้นนะ
ฉันว่าไม่เหมือนว่ะ
แต่เกลียดท่าวิ่งมากเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวโคตรเท่แต่วิ่งกับโคตรขาเป๋
เฮ้ย
เฮ้ยท่าเมื่อกี้คืออะไรลองกดใหม่สิ
เหมือนท่าออกตัววิ่งเลยเว้ย
เออลองกดออกตัวแล้วก็วิ่งดูสิเหมือนในหนังไง
เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่ไงเจ้ากบ
<laughs>
เป็นท่าวิ่ง
เอ้ย
อ้าว
ฉลามช่วยดูเลือดหน่อยว่าตัวนี้มันเลือดเท่าไหร่
สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า
เอ้ยตัวต้องเป็นเกาะสี่หมื่นเองเหรอ
หรือว่าไททันในการ์ตูนมันกาก <chuckles>
เฮ้ยมันก็ไม่กากเท่าไหร่นะแค่โดนต่อยบ่อยเดี๋ยวรอบแรกจะลองให้สู้ไททันปกติกันทุกคนครับแหมไททันตัวนี้
นี่มันไททันสองเมตรนี่หว่าเจ้ากบ
คงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าตัวไหนจะชนะแต่ก็อยากจะดูนะเริ่มเลยมาทุกคน
เอ้ย
อ้าว
อ้าว
มันไม่โจมตีกันนะครับมาดูใหม่ทุกคนครับเริ่มมาการต่อสู้ระหว่างไททันวิปริตนะครับโจมตีไททันเกาะโอ้โห ไททันเกาะโอ้ยล้มล้มล้มเตะ
เฮ้ย เฮ้ย ท่าพุ่งชน
อ้าว
อ้าว
ตายไปแล้ว ต่อไปมาสู้กับไททันอสูรนะครับผมหรือไททันลิงนะครับมาเริ่มเลยดีกว่าทุกคนครับฉลามคิดว่าตัวไหนชนะสองตัวนี้
ก็ต้องไททันลิงสิวะเจ้ากบ
เอ้ยมาดูเลยโอ้โหปลาหิน
เฮ้ย เอ้ย วิ่งชนเออ
วิ่ง เอ
โอ้โห
อ การต่อสู้ระหว่างสองไททันนะไททันลิงกับไททันเกาะ
เอ้ยโอ้โห
ฟาดพื้นไป โอ้ปาหินนะคะไม่รู้เอาหินมาจากไหน
โอ้โห ขี้เล็บหรือเปล่า เออโอ้โห
เอ้ยขี้เล็บก็มาโอเค โอ้ฟาดเรียบร้อย
เอ้ย โอ้โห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 
กินกล้วยไหมครับ
กิน
เฮ้ย และต่อไปนะทุกคนครับต้องมาเจอกับเพื่อนรักนะครับมา มาดูซิว่าใครจะชนะนะทุกคนฉลามคิดว่าตัวไหนชนะระหว่างไททันเกาะหรือไททันหกสิบเมตรนะ
ฉันว่าถูกเหยียบทีเดียวนี่ก็เกาะแตกแล้วเจ้ากบ
เฮ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ทุกคนครับมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มมาการต่อสู้นะสองเอ้ยวิ่งมา
เฮ้ย วิ่งชน
วิ่งมาแล้วจะเป็นยังไงนะมาดูกันดีกว่าเอ้ยเอ้ยตอนนี้คือไททันหกสิบเมตรจะเตะไหมเมื่อกี้นี่เตะเตะไป
โอ้ย โอ้โห
ไฟไหม้ไฟไหม้เตะไปอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย
โอ้โห เตะกันไปดาวอังคารเลย เฮ้ย ครั้งนี้ต้องเจอกับเดอะฮักเขียวนะไททันเกาะนายจะสู้ไหวหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวฮะเขียวก็มีแบบว่ากล้ามใหญ่เหมือนกันเลยนะแต่ตัวเล็กกว่าเยอะเลย
แต่เดอะฮักนี่เขาบอกว่ากล้ามแข็งแรงมากเลยนะเว้ย
เออมาดูซิว่าจะก่อยต่อทะลุ <laughs> ก่อย
<chuckles>
ก่อยต่อทะลุโอ้โห มาแล้วการต่อสู้นะสองโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ทีบโอ้ลอยนะฮะลอย
เอ้ย
อ่า
โอ้โหต่อยกระเด็นเลย
โอ้ยต่อยกระเด็นเลย มาดูซิว่าฮักจะแปลงร่างหรือเปล่านะครับผมเพราะฮักสามารถแปลงร่างได้นะเอ้ยแปลงร่างเรียบร้อยแล้วเอ้ย
เอ้ย อ้าว
แข็งแรงมากทุกคนครับตัวนี้เดอะฮักเป็นฝ่ายชนะไปนะครับและรอบนี้มาเจอกับเดอะฮักแดงนะครับฉลามคิดว่าตัวไหนจะชนะ
อุ้ยถามไม่คิดเลยเจ้ากบ
อ่ะคิดว่าตัวไหนชนะ
<chuckles> นี่นายจะถามจริงเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ย The Hulk แดงยังไงเล่า
มาดูดีกว่าว่าใครจะชนะนะครับผมเลมมาเลยวิ่งคู
เฮ้
่
ยโอ้โห
ต่อสู้ ตัวเดอะฮักแดงก็จะเป็นไฟนะฮะโอ้โหปิวไปนู่น
เออเตะ โอ้โห
มาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะนะครับผมระหว่างไฟกับเกาะนะครับเอ้ยตอนนี้ไฟไหม้ว่ะ
โอ้โห
โอ
เฮ้ยเฮ้ยท่าชนเจ้ากบท่าชน
้ เอ้ยวิ่งชน สูสีอยู่นะ เออโอ้
โอ้โห
<laughs> ปิว
<laughs> ทำไมมันนานจังเลยเนี่ย
เออนั่นสิ คือมันต่อยกันโดนหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมไม่ตายสักทีวะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วเจ้ากบ <chuckles> เลือดมันรีกันเร็วเว้ย
ทำไม อ๋อคือมันต่อยแล้วก็เลือดรีใช่ไหม
ใช่ damage มันไม่ถึงแล้วเลือดมันรีเรื่อยๆอ่ะ
โอ้แสดงว่าศึกนี้ก็ไม่มีวันจบอ่ะดิ
โอ้โหนี่แข็งแกร่งพอๆกันงั้นเหรอเนี่ย
เออศึกนี้คือไม่รู้ผลนะครับผมโอเคไปคู่ต่อไปเลยและรอบนี้ต้องมาเจอกับฮีโร่สุดหล่อเท่ของ ดี ซี นั่นก็คือซูเปอร์แมน
โย
หน้าตามีความมุ่งมั่นมากทุกคนครับมาดูซิว่าจะสามารถชนะไททันเกาะได้หรือเปล่านะฉลามคิดว่าชนะไหม
ฉันว่าชนะชัวร์ว่าเจ้ากบคนเนี้ย
เอ้ยเอามามาดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับเริ่มมาดูกันโอ้
เฮ้ย
โหบินไปไหนวะนะ
วิ่งตามไม่ทันเลยเจ้ากบ
โอ้ยแล้วดูไททัน <laughs> ไททันลอดใต้
<laughs>
นี่คือการต่อสู้อะไรกันซูเปอร์แมนก็โอ้ยตายเฉยเลยการต่อสู้นี้จะรู้ผลไหมเนี่ย ดูดิ <laughs> บินไปบินมาเหมือนแบบไม่เคยบินมาก่อน
เฮ้ย ฉันว่าไม่รู้ผลหรอกเจ้ากบไม่ได้สู้กันสักทีเนี่ย
เออนั่นสิโอเคงั้นไปคู่ต่อไปเลยทุกคนครับรอบนี้ไททันเกาะต้องมาเจอกับพี่เบิ้มคองนะครับผมฉลามคิดว่าตัวไหนจะชนะ
ดูจากขนาดแล้วต้องคองสิเจ้ากบ
เออเอาล่ะมาดูซิว่าจะสามารถชนะคองได้ไหมเริ่มมาดูการต่อสู้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้คองวิ่งแบบสู้เอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เอ้ย ดึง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 รอบนี้มาเจอกับโกจิล่าดีกว่าทุกคนครับฉลามคิดว่าตัวไหนจะชนะ
อ้าว เจอกับของเมื่อกี้แล้วเจอกับก็อดซิลล่าจะไปรอดได้ยังไงเล่า
เออมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับเรมถึงรู้ว่าก็อดซิลล่าชนะแน่นอนแต่ก็ลองดูกันนะมาดูกันเลยทุกคนครับในวิ่งเข้าไปใช่ไหมโอเควิ่งแบบขากระเพกเอ้ย
เออเออเอออ้าวอ้าวเฮ้ยก็อดซิลล่าพยักหัว <laughs>
ก็อดซิลล่าเป็นไรวะพลังติดคอหรือเปล่าวะ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยชาพลังแล้วเจ้ากบ
กำลังจะปล่อยพลังแล้วชาร์จพลัง อย่า ไม่โดนอะไรเลยโกจิล่า
เฮ้ยไอ้ฟาดหาง
เอ้ยเอ้ยหางฟาดหางฟาด
แหละโอ้
เออจระเข้ฟาดหาง
โห เฮ้ยเฮ้ยกระทืบ
กระทืบมาเอ้ยเรียบร้อยสองตัวเมื่อกี้ก็แพ้ไปแล้วนะฮะรอบนี้มาเจอกับตัวที่โหดที่สุดเลยก็ว่าได้นะ
เออ
มาปล่อยพลังใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
ปล่อยไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาดูการต่อสู้โอ้โห
โอ้
โอ้โหพลิ้ว
โห
พลิ้วแต่ตัวใหญ่โคตรพลิ้วเลยโอ้เรียบร้อยเป็นสิ่งก่อสร้างจากมนุษย์ที่สุดโหดสุดๆนะครับนี่ถึงแม้ว่าตัวจะใหญ่ขนาดนี้ยังแบบต่อยพลิ้วสุดๆไททันเกราะมีเกราะที่แข็งแกร่งนะฮะลองมาเจอกับเมกาสเลเฮกันดีกว่าทุกคนครับเพราะว่าตัวนี้ใช้ปืนยิงโคตรโหดนะ
โอ้โห อะ โอ้โห
มาดูดีกว่าว่าเกราะของไททันเกราะเนี่ยจะสามารถป้องกันกระสุนปืนได้ไหมเลมมาแล้วตอนนี้ยิงกระสุนปืนไปโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอเตะ
โดนเตะ
โอ้
โอ้โห
เรียบร้อยแพ้ไปนะไม่สามารถสู้กระสุนปืนได้มาเจอตัวเล็กลงหน่อยแล้วกันทุกคนครับเมกาการ์ตูนแคทนะครับผมฉลามคิดว่าตัวไหนชนะรอบนี้
เมกาการ์ตูนแคทชัวร์
นึกว่าจะเชียร์ตัวขนาดใหญ่กว่า
<chuckles>
มาดูดีกว่าทุกคนครับโอเค โอ้โหดูดิขนาดตัวนี้ต่างกันมากนะ
โอ้โห
เอออะ
เอ้ย
นี่พ่นควันสูบบุหรี่เป็นยังไงฉลามดูประสิทธิภาพตัวละครแล้วคิดว่าเราจะรอดไหม
ตอนสู้กับสัตว์ประหลาดนะเจ้ากบมันก็ดูอ่อนนะเว้ย
เออนั่นสิ
แต่พอฉันคิดว่ามันจะปะทะกับบ้านนะเอ้ยขนลุก
ก็ต้องเข้าใจนะว่าคู่ต่อสู้มีแต่ตัวโหดๆนะเออกอซิลล่าคองอะไรพวกนี้โหดมาก
ปกติฉันเห็นในการ์ตูนก็สู้แต่กับกำแพงไง <chuckles>
<laughs> โอเคงั้นเราไปดูดีกว่าทุกคนครับว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะถ้าอยู่ในบ้านนะครับไปดูกันเลย
วิว
ว้าวและนี่ก็คือบ้านแรกของพวกเรานะครับผมเออเป็นบ้านที่แบบว่าอ่อนที่สุดนะ
ไหนไม่เห็นมีวอลโลเซ่เลยเจ้ากบอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย ไปเข้าไปในบ้านดีกว่ามาดูซิว่าจะรอดไหมเริ่มมาแล้วทุกคนครับตอนนี้วิ่งมายังเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ดู
เออ อ้าว
บ้านไม่พังแต่ว่าตัวเราตายนะครับและนี่คือบ้านสูงนะครับผมความรู้สึกน่าจะเหมือนเรายืนบนกำแพงกันนะเออหล่อเท่ปะล่ะมาดูซิว่าถ้าท่านก่อนจะชนบ้านเราพังไหมทุกคนครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เริ่มมาเลยมันเตรียมพร้อมวิ่งแล้ว
เออทำใจดีๆไว้เออ
เกลียดท่าวิ่งมาแล้วเกินเอ้ย อะไรวะเนี่ยเป็นการชนทางโทรจิตอะ คือไม่ต้องโดนตัวก็ตายใช่ไหม
หรือว่ามันคือแรงดันลมกันนะเจ้ากบ
เอ้ยเออว่าหลักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเมื่ออะตอมทาง musical คูณกับ musical โลกเรลเราจะได้ค่าพาย r สู่สี่สามสองสรุปก็คือบ้านนี้ก็ไม่รอดนะครับผมมาลองบ้านใหญ่เลยแล้วกันทุกคนครับคือบ้านนี้นะโอเคมาดูซิว่าจะรอดไหมฉลามคิดว่ารอดไหมบ้านเนี้ยหรือว่ามันจะชนเราทางโทรจิตอีก
ทางโทรจิตชัวร์ๆเจ้ากบ
<laughs> ขอรอดสักบ้านเถอะนะทุกคนครับเริ่มเลยดีกว่านะมาแล้วทุกคนครับเตรียมตัวรอความตาย
เออ
ตายไหม
เฮ้ย
เฮ้ยอ้า
เอ้ย
นึกว่าจะรอดแล้วดูสิเห็นนิ้วของ <laughs> ไททันเกาะด้วย
ไม่ไหวแล้วเว้ยเจ้ากบต้องบ้านนี้แล้วเว้ย
เออเนี่ยใช้บ้านท่าไม่ตายของเราเลยไททันเกาะเนี่ยต้องชนให้ได้นะเว้ยบอกเลยบ้านนี้เคยเถิด
เฮ้ยถ้าบ้านนี้ไม่รอดนะเจ้ากบก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนจะรอดแล้ว
เออใช่ไปเข้าไปเลยดีกว่าฉลามไปไปอยู่ตรงนี้ดูซิว่าเราจะรอดออกไปจากที่นี่หรือเปล่าเริ่มมาแล้วฉลาม อยู่ใกล้กันไว้นะ
อยากตายพร้อมกันหรือไงเจ้ากบ
รู้สึกว่ารอบนี้นานกว่าปกติว่ะเฮ้ย
เออ เอ้ยมีแขนไททันอยู่ทางซ้ายเว้ย
ลองยืนริมกำแพงซิรอดไหมเฮ้ยรอดว่ะ
งั้นลองออกไปสิเจ้ากบ
โอเคลองดูซิตายไหมเฮ้ยรอด
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
แล้วตรงนี้ล่ะลองเปิดตรงนี้ดูโอเคเฮ้ยรอดเหรอเป็นไปได้จังไหนเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรองั้นลองเปิดประตูดูนะเว้ยเจ้ากบ
โอเคทดลองดูนะว่าจะออกไปด้านนอกคือรอดไหมแต่ตรงนี้คือรอดแล้วนะทุกคนครับคือบ้านนี้แปลว่ารอดแล้วนะ แต่เราจะต้องทดสอบด้วยว่าตรงนี้รอดไหม เฮ้ย มันวิ่งค้างตรงนี้เลยว่ะ
เออ
โอเคเป็นยังไงบ้างฉลามกับการเจอไททันเกาะกับบ้าน
ก็เหมือนเดิมนะเจ้ากบรอดบ้านเดียว
ก็ยังดีกว่าไม่รอดทั้งหมดนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะข้างหน้าจะเป็นตัวอะไรปะทะกับบ้านก็ต้องรอติดตามชมนะครับเพิ่ม
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะไปแล้ว
บายบาย
บูบุย